จุดธูปหน้าองค์นะโมสามจบโอมสิงคเนสายะนะ
ความปรารถนา อธิษฐานในสิ่งที่ตนเองปรารถนาครับ อธิษฐานครับ โอมศรีคเนศมหาโอมศรีคเนศโอมศรีมหาคณะปฏิมัสปรารถนาสิ่งใดอธิษฐานสิ่งใดคิดสิ่งใดขอให้สำเร็จสมความตั้งใจตามปรารถนาทุกประการสาธุสาธุจงคุ้มครอง
ประวัติขององค์พระพิฆเนศเริ่มแรกเราสร้างองค์ประธานก่อน องค์ประธานนี้มีนามว่าคณบดีทานพรหรือปางกรมศิลป์เป็นประธานที่สูงสุดในร้อยแปดปางเขาเลยสร้างเป็นองค์แรกเมื่อปีห้าหนึ่งได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าจากพระองค์ทรงพระราชทานมวลสารศักดิ์สิทธิ์มาให้ดินกว่า เจ็ดพันสามร้อย ตำบลทั่วประเทศไทยประวัติจะอยู่ที่ต้นเสานะ โดยมอบหมายให้ท่านพลโทมีชัยห้องริ้วอดีตผบทบของบกช่องห้าสมัยนั้นเป็นผู้นำมวลสารมาถวายสร้างสร้างเสร็จต้นปีห้าสองพระองค์สมเสด็จมาเป็นทางการบวงสรวงปลุกเสกเองต้นปีห้าสองหลังจากนั้นประชาชนกราบไหว้กันเรื่อยมาสิบเจ็ดปีมาเนี่ยประชาชนมากราบไหว้ท่านประสบความสำเร็จเยอะ ข้อแนะนำนะครับนิดนึง ใครที่อยากขอพรอยากประสบความสำเร็จขอเพียงแต่เชื่อมั่นศรัทธาเวลาขอพรนี่แหละแล้วเราจะประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็เรามีองค์หนึ่งองค์หลังเขาเรียกว่าปางเสวยสุขปางเสวยสุขในสร้างปีห้าสี่นะท่านนะ ขอให้ครอบครัวร่มเย็นสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ยังมีอะไรมากมายเช่นพิฆเนศองค์เก่าแปดร้อยปีองค์โบราณจะมีซุ้มดอกไม้อยู่อยู่ที่ท่านนะครับองค์เก่าแปดร้อยปีแล้วก็ยังมีองค์ดำพิฆเนศองค์ดำเนี่ยเขาบอกว่าให้ปิดแผ่นทอง ตรงที่เราปวด เอาฟังก่อนนะพิฆเนศองค์ดำเนี่ยท่านในตำราท่านเป็นเทพที่กำจัดปัดเป่าช่วยเหลือมนุษย์ทุกโศกโรคภัยโรคภัยไข้เจ็บเขาบอกว่าให้นำแผ่นทองอธิษฐานให้ท่านช่วยกำจัดปัดเป่าให้นำแผ่นทองไปปิดตรงที่เราปวดเช่นปวดหลังก็แปะที่หลังท่านปวดตรงที่เราปวดนะปวดไหล่ก็แปะไหล่ปวดที่ข้อเข่าก็แปะข้อเข่าอย่างเงี้ยเป็นต้นแล้วก็กราบไหว้องค์พ่อประจำวันเกิดเพื่อหนุนดวงหนุนราศีของตัวเองการที่กราบไหว้ประจำวันเกิดเนี่ยหนุนดวงหนุนราศีให้เราตัวเองนะนะครับแล้วก็ยังมีอะไรมากมายเทพทันใจ นะครับแล้วก็เทพเจ้าไข่ นะกราบไหว้พระศิวะพระแม่อุมาที่นี่มีอะไรมากมายนะครับ คร่าวๆ